เจสวัสดีครับ
มาเอาไปโน่นเลย
ตอนนี้ออกรายการแล้วพี่
สวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับทุกคนครับผม
นี่ผมนั่งอยู่กับน้านงจำนงส่งเกื้อน้าหน้าหนวด
สวัสดีครับน้านง
เออนี่เขาตอนนี้พี่เจเขาแบบ
ครับผม
ต้องบอกว่าฮอตมาก
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้อ่ะเพิ่งเพิ่งกลับมาจากอ่ากินข้าวครับนะ
นะ ไกลไหมออกไปกินไกลไหมหรือยังไงยังไงผมผมนึกภาพไม่ออกคุณต้องง้อมมาดิไปกินไกลไหม
ฮะ อ่ากินข้าวที่หอครับประมาณ แปดนาทีครับ
อ๋อ
เฮ้ยจริงดิ
แปดนาทีครับ
ทำไมคุณไปเวลาน้อยจัง
แปดนาทีแปดนาทีห้าสิบห้าวิครับ
<laughs> เอานี้ไม่ออกไปกินเนื้อย่างเหรอพี่
<laughs> อ่า
ไม่ได้ชวนพี่ตองพี่ทิกินเนื้อย่างเหรอ
อ๋อช่วงนี้ ไม่ค่อยอยากไปไหนเลยเพราะว่าทางทีมก็อยากให้
อืม
ถ้าไม่จำเป็นอย่าออก
อื
อะไรเงี้ยครับ
อืม
ม
อืม ตอนนี้ซัปโปโรนี่เพิ่งกลับมาซ้อมเหรอพี่เจ
จริงๆโปรแกรมตอนนี้ซ้อมสองวันหยุดหนึ่งวันครับ
อืม
อ๋อ คือเขาซ้อมแบบเปิดให้แฟนบอลเข้ามาชมได้เป็นปกติเลยไหมพี่
เหมือนเดิม
อืมจริงดิ
เฮ้ย
ไม่กลัวเลยนะ
จริงครับ ก็เขามีระยะห่างครับแค่แฟนบอลดูได้แต่ไกลๆอะครับ
อ่า
อ๋อ ตอนนี้ก็ก็ถือว่า
ห่างก็ ก็คือห่างกันแค่เอื้อมมือเองครับผม
อื
อ๋อเสียงเสียงเขาแลมีความสุขไหมช่วงนี้
ม ไม่มาสู่กันเนี่ยตอนนี้ แล้วทีมสภาพทีมเป็นไงบ้างผมผมคือตอนเนี้ยผมบอกเจตรงๆว่าผมมาติดตามฟุตบอลเจลีกเนี่ยเยอะมากเพราะมัน
ขอบคุณครับนะ
อืม
นั้นนงเนี่ยตามซัปโปโรทีมพี่ตลอดนะ
ใช่แล้วก็ไม่ค่อยได้อะนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาตอนนี้สภาพทีมเป็นไงบ้าง
ก็เข้าใจอะแหม่ก็คนกันเองก็แทงไป
<laughs> ตอนนี้ทีมทีมเป็นไงบ้างทีมตอนนี้
ก็ทุกคนก็ ผมว่า ก็ ทีมผมยังสนุกกับฟุตบอลเพราะว่าเราได้มาซ้อมได้เตะบอล
อืม
อืม
แต่คงจะทุกคนอาจจะมีความลึกๆในใจว่าอยากแข่งบอลนะครับมากกว่า
อืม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 
อืม
สถานการณ์ตอนนี้แต่ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ครับก็ต้อง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม
ทำใจแล้วก็ก็เขาก็เลยว่าเออถ้ามันโปรแกรมยังไม่ชัดเจนก็ซ้อมแบบนี้ไปก่อนดีกว่า
อืม
อืม
เพราะว่าเขาก็หนึ่งกลัวอาการบาดเจ็บด้วยครับ
แล้วผม
ใช่ใช่อะ
อืม ผมเห็นข่าวซัปโปโรนี่พี่ที่ไปขอลดไปขอลดเงินเดือนใช่ไหมหกเดือนนี่นี่มันมีที่มาที่ไปยังไงพี่เจ เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ คือ คือมีวันหนึ่งกัปตันแล้วก็รุ่นพี่ในทีมก็แบบมาคุยมาปรึกษากันก็แบบประชุมทีมอะเฉพาะนักฟุตบอลอย่างเดียว
อืม
อ่า
ครับ
เขาก็ถามเลยว่าแบบ คิดเห็นยังไงกับการที่
อืม
เราเนี่ย จะช่วยอะไรทีมหรือสปอนเซอร์ได้บ้างอะไรเงี้ยก็เรียก
อ่า
อืม
ประชุมเขาจะถามความเห็นแต่ละคนว่าเอ้ย
อืม
คิดเห็นเป็นไงว่าไงบ้างคิดเห็นยังไงเพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดเห็นไงเพราะว่าการลดเงินเดือนเนี่ยคืออันนี้สโมสรไม่ได้มา
อืม
อืม
ขอให้เราลดแต่พวกเราลดกันเอง
ครับ
อ่า
แต่ก็บางคนก็ก็เราก็ต้องเข้าใจว่าบางคนก็มีครอบครัว
อ่าใช่
มีลูก
อืม
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าเขามีวางแผนอนาคตไว้จะทำโน่นนี่ พอ
อืม
พอคุยเรื่องลดเงินก็ต้องคุยแบบให้ละเอียดมากขึ้นไงครับ
ครับอืม
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ยอมลดเพื่อทีมและเพื่อสปอนเซอร์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ที่ดีนะแล้วก็
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีเลยล่ะอืม
มันเป็นสิ่ง มันเป็นสิ่งที่ผมว่าเราต้องช่วยกันมากกว่าตอนเนี้ย
โอ
อืม้ มีมีเออเจมีคนบอกว่าตอนนี้ที่ซัมโปโรมันเริ่มมีระบาดรอบสองอีกแล้วอ่ะ
อืมเท่าที่ผมถามพี่ทีนะครับพี่ทีว่าพล
อืม
แกก็บอกว่าตอนนี้ตัวเลขก็ยังไม่ไม่ไม่ขึ้นมานะ
อ๋อไม่ขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อ
แต่ว่าแกบอกว่า คือทางเอ่อทางรัฐบาลก็อยากให้แบบ ไม่อยากให้ออกมาแบบ
อืมอืม
เดินกันเยอะเพราะว่าเขาก็อยากแบบให้มันหายไปไปแบบ ให้หายไปขาดก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เมื่อเมื่อวานมีข่าวว่าเขาเคอร์ฟิวเลยเหรอ ที่ญี่ปุ่นเหรอ
อืม ที่เมืองอื่นครับ
อ้าวเหรอ
เมืองอื่น
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ
อืมอืม
คือตอนนี้ที่
เมืองอื่นเมืองอื่นซ้อมซ้อมอยู่กับที่บ้านเลยครับ
อืม อ๋อ
ออกไปไหนไม่ได้เขาไม่ให้ออก
อ๋อ อ๋ออ๋อเพราะอืมมีข่าวมา
พี่เจ พี่เจ แล้วคือตอนนี้ก็อ่ะซ้อมสองวันหยุดหนึ่งทีใช่ไหมนี่คือซ้อมแบบเต็มรูปแบบแบบปกติเลยใช่ไหม
ครับผม โอ้ซ้อมแบบเน้นสนุกครับ
อ๋อเน้นสนุก
แต่คือเน้นสนุกในที่นี้หมายความว่าก็คือยังคงคุณภาพอยู่แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
คือโค้ชมิชาเขาอาจไม่ได้มาลงมาซีเรียสว่าแบบ เหมือนตอนที่ต้องเคยไปอยู่กับพี่ที่แบบเขาแบบ
อ่า
อ่าใช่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 
ลงมาแล้วก็ดูดุ
อ
ใช่
อันนี้แค่แบบ
ืม
เป็นเอ่อไอ้นี่เฉยว่า ให้สภาพ สภาพคงมีแล้วก็ซ้อมพวก position แบบ
อืม
small side game มากกว่าอะไรเงี้ย
อื
อืม
ม
พี่เจมีคนถามมาว่าพี่เจมีวิธีคลายเหงาอย่างไรบ้างช่วงนี้แฟนบอลเหงากันเยอะไม่มีบอลดูแล้วอยู่บ้านอย่างเดียวที่เมืองไทย
เออเออ เหงากันเยอะ คุณไปกระดาะเช็ดชู่อยู่อย่างเดียวมันไม่ใช่แน่
ผมว่าการคลายเหงามีหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ของผมเนี่ยคือ การเล่นเกมเล่นเล่นกีตาร์
อ่า อืม
อืม
การดู Netflix การดู YouTube
อืม
หรือว่าการเล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยเราคลายเหงาได้แล้วก็
อืม
เราก็มีแบบ ฟิตเนสในบ้านอะไรเงี้ย
อ่า
บางทีเราทำพวกแบบ
อ่าอ่า
ก็ซื้อพวกนู่นพวกนี่มาแล้วก็บางทีก็ เข้าไปคลับเฮาส์พี่ตองชอบชวนไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
คลับเฮาส์นี่มีอะไรบ้าง
คลับเฮาส์ก็มีโหมีทุกอย่างมีมีซาวน่าแช่น้ำร้อนน้ำเย็น
ผู้หญิง
ไม่ผู้หญิงไม่มีสิครับ
อ๋ออ๋ออะไรอะไรโทษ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 ผมว่า
มีฟิตเนสอะไรเงี้ยแล้วก็มี
อ๋อ
เหมือนแบบทุกอย่างก็ครบเสื้อผ้าแล้วก็
อืม
เวลาเราไม่อยากหยุดก็เข้าไปซ้อมได้ก็แล้วแต่เราอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม พี่ตองเป็นไงบ้าง
พี่ต่อเออเออถามถามหน่อยได้
ถามเขาปรับตัวได้ดีขนาดไหนพี่ที่ซัปโปโร
โอ้พี่ตองผมว่า แกเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับ ทุกๆสถานการณ์ได้ง่าย
อ่าใช่
เสมอแล้วก็แกเป็นคนที่
อืม ก็ง่ายๆอยู่แล้ว
เอ่อค่อนค่อนข้างจะเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วก็ง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ผมว่าเขาโอเคเลยนะเขาก็มีความสุขนะ
อืม
อืม
ก็คือ
ไม่รู้ดิไม่เคยถามว่ามีความสุขไหม
<laughs> เอ้ยแต่ดูผมว่าเขามีความสุขนะ
ไอเราก็ ไอเราก็
เออ
ไอเราก็มีความสุขไว้ก่อนไม่รู้ในใจแกมีความสุขเปล่า
อ่าถูกต้องถูกต้องถูก เออผมเชื่อคุณคุณไม่มีความทุกข์แล้วคุณเป็นคนสนุกสนานนะ
เออ
บางบางทีคุณมี
ก็ก็สนุกสนานดีครับก็ชีวิตก็ก็สนุกไป
เออบาง เออบางบางที
บอลเนี่ยเตะได้ก็สนุกแต่ถ้าบอลเตะไม่ได้เริ่มไม่สนุกอะ
<laughs>
<laughs> ผมเห็นบางทีคุณเหมือนกับอยู่ในช่วงเครียดแต่คุณไม่เคยเครียดผมชอบคุณตรงนี้แหละคุณรู้ป่ะ
อืม
ครับขอบคุณครับนะมันก็มีอยู่แล้วครับคนเรามันมีช่วงช่วงเครียดครับแต่ว่า
อ่า
คือเราจะแสดงเอ่อ ออกมาในรูปแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม โอ้ยมีคำถามเข้ามาเยอะ
ไอ้ต้องไอ้ไอ้ต้องไอ้ต้องมันรู้ดีเยอะนะ
เอ้ย
เจ๋งว่าเอา
อยากถามเรื่องผม
ผมไม่เอาเรื่องพี่เจมาแฉอะไรเลยนะพี่ผมเนี่ยแบบซื่อสัตย์มากผมเก็บเรื่องของ
เขาไม่มีอยู่แล้วเราเราไม่พูดถึงเรื่องนั้นอยู่แล้ว เออ ผมรู้หลาย
เอ๊ะ
พี่
ผมรู้หลายเรื่องแต่ผมไม่พูดอ่ะอ่ะแค่
อย่าให้มัน
ผมแบบ
นั้นเอง
อย่าให้มัน
ผมเก็บเรื่องของพี่ไว้แน่นมาก
อย่าให้มันมาหาผม เรื่องกูเรื่องเรื่องดีๆกูเยอะใช่ปะล่ะ
เออ ใช่เรื่องดีๆเยอะ อ่ะพี่เจ
อันนี้มีคนถามมีคนถามมาเจ๊ตอบหน่อย
อ่ะ เขาว่าไง
เขาบอกสารัชอยู่เย็นนี่มั่วกับผมป่ะเขาบอกสารัชอยู่เย็นฝากถามพี่เจด้วยครับณนงมีโอกาสไปเล่นมีโอกาสไปเล่นซัมโบโลได้ไหม
ผมว่าโอ้โหแกก็มีโอกาสอยู่แล้วแล้วแกก็เป็นนักเตะที่ที่แบบท็อปเมืองไทยเลยนะพี่ตังตั้งแต่เล่นด้วยกันแล้วก็
อืมอืม
อืม
จริงๆก็ถ้าในกองกลางแกก็ถือว่าเป็นคู่หูที่เล่นมาด้วยกันกับผมที่รู้ใจนะ
อืมอืมอืม
แต่คือถ้าแกมาแกก็ต้อง คืออยากให้แกมาก่อนอ่ะคือผมไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไม่ได้ถ้ามาก่อนอ่ะอย่างน้อยอ่ะ
อ่า ก็ ใช่ต้อง ต้องมาเรียนรู้ก่อนละใช่ไหม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืออย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ได้มา
ต้องมาเรียนรู้ เออ
ก็ก็ต้องมาสู้แกก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับ
อืม
อืมอืมอืม
หนึ่งไง
อืม นี่ให้พี่เจพูดถึงช่อง YouTube หน่อยพี่เจ
อ่ายูทูบก็ถามมาเยอะ
ครับผม
อ่าเป็นไงบ้างที่มาที่ไป
อ่าตอบหน่อย
ที่มาที่ไปอ้าวโหอย่างนี้ก็ฝากเลยฝากเลย
เออฝากเลยโอ้ย
โอ้ฝากเลยพี่ฝากเลยผม
คือผมผมชงมาแล้ว
ผมชงอันนี้เขาชงให้แล้วอ่ะ
ผมรอคำถามนี้แหละ
คุณ
ขอบครับ
รอรอช่อง
จะฟาดหรือไม่แค่นั้นเอง
ครับผมฝากฟุตบอลไทยวาไรตี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะต่อไปก็ฝากช่องผมแล้วล่ะ
<laughs> เอาหมกกำใจ
<laughs>
ครับผมขอบคุณ Siamsport นะครับที่โอ้โหอุตส่าห์ช่วยแชร์ให้ไม่น่าเชื่อจริงๆที่แบบ
อ่าอ่า
<laughs> ว่ามาว่ามา
ยังรักเรา ยังยังรักผมอยู่ครับขอบคุณครับผม
โอ้ที่นี่รักพี่
เออ
ขอบคุณยังผู้บริหารเลยครับผม
เสมอ
เอ้า
อะไรนะ
เขาว่าอะไรนะ
ขอบคุณยันผู้บริหารเลยครับลุงระวิ
โอ้โห
ผมได้ตำรา
หวานเจี๊ยบ
โอ้ยอยู่เย็นจริงๆสาร
ผมได้ตำราผมได้ตำรา
อยู่
ผมได้ตำราฟุตบอลมาจากลุงระวิต้องสามเล่มอ่ะผมบอกเลย
อ่ะให้พี่เจที่มาที่ไปหน่อย
ก็
อ่า
ครับผมก็จริงๆคือ ผมก็คิดในใจเออทำไมเราไม่ทำว่าในสิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นในในแบบที่เราเป็นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
คือเป็นยังไงเรียวๆอะไรเงี้ยคือแต่จริงๆผมอะไม่ได้เป็นคนที่พูดจาแบบเพราะหรอกนะ
อ่า อืม
อืม
จริงๆก็เป็นคนปากหมาคนนึงนะก็คือน้องๆน้องๆโอ๊ตปราโมทย์นั่นแหละ
เออ
อ๋ออ่าอ่าเชื่อเชื่อเรื่องนี้
แต่เรื่องเรื่องเราเรา
เชื่อเชื่อเขาเชื่ออยู่แล้วอ่า
เชื่อ
เราเป็นโมเดลต้นแบบของนักฟุตบอลรุ่นน้องเด็กๆเยอะไงถ้าเขาดูเนี่ย
อ่า
อ่าใช่
มันอาจจะทำตามในสิ่งที่ไม่ควรทำไง
ไม่ไม่ควรเอาอ่า
อืม
ก็เอาในสิ่งที่เออผมมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ยังไงนะถ้าถ้าเราถ่ายได้ออกได้ทุกเทปนะเพราะว่า
อืมอืม
บางทีถ้าสมมุติช่วงนี้ออกได้ถ้าแบบช่วงแข่งเนี้ยผมอาจจะแบบ
อืม
มันก็มันก็เกี่ยวเนื่องมาจากถ้าเราแข่งเยอะมันก็อาจจะมีต้องมีสมาธิอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมอืม
แต่ก็จริงๆก็แยกแยะได้แหละ
อืม
อืม
ผมจะพยายามถ่ายแบบบางทีล็อกเกอร์กับเพื่อนคุยกับเพื่อนญี่ปุ่นไปกินข้าวเพื่อนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อื
อืมอืมอืม
หรือถ่ายชีวิตตอนเราเออไปกินข้าวที่หอตื่นมาเจอเจอใครบ้างตื่นมาแล้วทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยซ้อม
ม
ออกกำลังกายยังไงถ่ายพี่ตองอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ
อืมื
ผมว่าคนน่าจะโอเคนะถ่ายร้านอาหารถ่ายแบบ
ม
ทุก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 
อะไรเงี้ยผมว่า
อืม
บางทีคนเขาก็อยาก มากินร้านเดียวกับผมอะไรเงี้ยคนไทย
ถูกต้องถึงคุณ
อืม
มา
เอ่อถึงคุณจะไม่ใช่ไอรอนแต่ว่าทุกคนก็อยากรู้อยากอะไรเงี้ยอยากสัมผัสคือมันไม่มีโอกาสได้บินไปหรืออะไรไปแต่คุณถ่ายทอดมาเนี่ยผมว่ามันก็ได้อรรถรสไปอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ นี่เราขึ้น
ครับก็เหมือน
ซีจี มาแล้วชนา Channel นะครับไปติดตามได้เลย
เออ
โอ้โหขอบพระคุณมากครับต้องอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณนะนงโอ้โหเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวเลยต้องเอ้ย
จัด
ไม่พี่เดี๋ยวผมไปหาที่นู่นแล้วก็มิสโน่อีกสักครู่
เออ เออพี่พี่มีเยอะเองเอาไปช่วยใส่หน่อย
เออ
โอ
คือ้ใส่แล้วใครๆก็เหมือนบอกต้องสงกสินพูดง่ายๆชนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
Channel นะครับไปติดตามได้ลงไปแล้วคลิปแรก ไปกินเนื้อย่างกับ ครอบครัวพิธิ
เปล่าไม่ใช่ไอ้ต้องกูมีคลิปเดียว
อืม ที่เหลือ
นะ
มีคลิปเดียวเลิกทำแล้วมีคลิปเดียว
เอาจริงเนี่ย คนตกใจเนี่ย เอ้ยแต่คลิปนั้นแบบ
เอาจริงๆเอาจริงๆอ่า
โอเคนะผมผมเห็นแบบ เยี่ยมเลยคือแบบเขาพูดคล่องแล้วก็มุกของเขา
อืมเอออ่า
มีเหมือนเดิม
ไม่จริงอยากอยากจะบอกว่าไอ้คือการที่เราถือกล้องเซลฟี่เนี่ยแล้วพูดคนเดียวมัน มันมันไม่ถนัด
อ่า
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 คือมันต้องมีแบบต้องมาคอยอยู่ด้วยอ่ะ
เออ
อื
มันถึงจะโอเคอ่ะ
ใช่
มอืม
โอ้ถ้ามีผมมาอยู่ดิ work เลยนะผมจะคอยบอกพี่เจว่าทำอะไรนู่นนี่มั่งพี่แค่รอพูดอย่างเดียวเลยอ่ะ
มาช่วยถือหน่อย โอ้โห โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายห้องแล้วเดี๋ยวย้ายห้องแล้วบอกคำเดียวต้องแบบห้องห้องใหม่นี่แจ่ม
อืม
อยู่
เลย
อืม
ไปอยู่แถวไหนพี่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆสนามซ้อมป่ะ
โอ้ถ้าใครมา ถ้าเดินผ่านก็คงคงเห็นห้องพี่เลยน้องสอง
นะ
เหรอ
นาทีถึง
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
อิจฉาเลย
คือตอนนี้ก็ต้อง
อิจฉาอะไรนะคือผมอะเน้นนอนและตื่นสายเข้าไว้ เราก็เอาใกล้ไว้ก่อนเนี่ย
<laughs> นี่มีคนถามว่าพี่เจเนี่ยเวลาเล่นกีตาร์เนี่ยชอบร้องเพลงอะไรมั่ง
เออ อืม
โอ้โหจริงๆนะเอ้ยแต่พูดกันต้องแบบน้องนะ
อืม
นะ
อืม
ต้องเอ้ย
อืม
จริงๆกูก็อยากเล่นทุกเพลงนะแต่กูเล่นไม่เป็น
ผมเห็นเขาไลฟ์สดแล้วมีคนไปไปขอเพลงเขาเยอะ
เออสู้ตองไม่ได้ตอง
โอ้ยอย่าขอไม่เรื่องเรื่องอย่าขอมาเดี๋ยวเล่นเอง
<laughs>
อ๋อมีคนถามอีกเยอะเลย
พี่ตองก็ต้องพี่ตองพี่ตองพี่ตองเล่นได้เกือบทุกเพลงอ่ะ
อ๋อ
อะไร
ร้องเพลงงมงายเพราะนะพี่
โอ้ย เพราะด้วยเพราะมากเลยอ่ะ
โอ้ยงมเลยอ่ะงมงายเลย
เออ
<laughs> งมเลยอ่ะ
โอ้โหคนดูมันคนดูเยอะด้วย
เออ
โอ้คนดูเพียบเลย
น่ะคุณก็ดึงคุณก็ดึงตองไปออกเพลงมั่งอะไรมั่งเดี๋ยว
อืมอืม
นั่นแหละเดี๋ยวเปิดซิงเกิลแล้ว
ยอดคนดูก็เยอะแล้ว
เอาจริงไหมเนี่ยซิงเกิลอะไร
เดี๋ยวคุณ
ซิงเกิลเนี่ย
ซิงเกิล
อืม
กวินไง
อ๋อกวินอ๋อ
เหรอเออแต่มาออกเพจคุณนี่แหละออกช่องของคุณนี่แหละแล้วคุณก็จ่ายตังค์ให้เขามั่งก็แค่นั้นเอง
อืม
กวินกวินดีเจร้อง
<laughs>
เออ
เอ้ยเอ้ยอันนี้น่าสนใจ
อะไรเงี้ย ไม่ใช่จะได้ปิดเร็วหน่อยอย่างเงี้ยไม่มีคนดูถ้าคุณร้องอ่ะ
<laughs>
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะฮะผมเล่นตลกดีกว่า
เอามาเรื่องอื่นบ้างไปเดี๋ยวเขาหาเรามาคุยส่วนตัวเอาหมดแล้วยังเรื่องเพลงเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เรื่อง
เอ้า ก็คนเขาอยากให้ถามเรื่องส่วนตัวเขาไม่ได้อยากถามเรื่องส่วนรวม
<laughs> โอ้นี่คนนี้ก็ไปได้จริง
แต่ย้ำอีกครั้งนะครับ ฝากช่อง YouTube ชนา Channel ไว้หน่อย
ๆอ่า
โอ้ตองเอ้ยขอบคุณจริงๆ
พี่เจนคนถามมาว่าอนาคตการค้าแข้งตอนนี้
อ่าไปไง
อายุย่าง ยี่สิบเจ็ด แล้วมีวางเป้าหมายอะไรไว้บ้างต่อจากนี้
ครับ เป้าหมายกูหมดแล้วตองเอ้ย
อืม
เอาหมดแล้ว
เอ้ยก็เป้าหมายก็ ก็อยากพัฒนาตัวเองจนมันเล่นไม่ไหวแหละ
อืม
ก็
อืมอืมอืม
อืม
เล่นไหวเล่นจะเล่นแบบชินจิโนะอ่ะจนกว่าจะ เล่นไม่ไหวอ่ะพูดงี้
อ
เออ
ดีกว่า
ืม
ใช่
แต่คือก็คือเราไม่ได้อยากเล่นไปวันๆเราอยากเล่นเพื่อประสบความสำเร็จอ่ะ
อืม
อ่าอ่าใช่ดีแล้วดีแล้วมีเป้าหมายอย่างนั้นน่ะดี
ก็ ต้องมีเป้าหมายแบบก็อยากประสบความสำเร็จแล้วอยากเออพยายามจะมันต้องไปให้ไกลขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
อืม
ถ้ามันถ้ามันไปได้มันก็เออเหมือน ทำให้น้องๆได้มาอีกมาก
อืมเออใช่ใช่ปูปู
อืม
มันก็ช่วยยกระดับ
เส้นทางเอาไว้
อืม
อืม
ฟุตบอลไทยไปอีกไปอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เยี่ยมมากเยี่ยมมากเออให้คิดอย่างเงี้ยเจมันจะได้ดีรู้ป่ะ
สุดยอดนะ คำพูดคำพูดคำจาเขาเฉียบคมอยู่แล้ว
ก็ไม่เขาก็เป็นคนนี้อยู่แล้วแต่มีคนถาม
ไม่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 ใช่ก็
อืม
เอาสาระมาไง
<laughs>
โอ้
นี่พี่ทิบอกว่าพรุ่งนี้กินข้าวหอทุ่มหนึ่งนะ บอกชนะหน่อย
แล้ว ละ
แต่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 คือพี่พี่ที่กูเนี่ยไม่กินข้าวเย็นเลยกูพูดไม่ได้
แสดงว่าคุณ
<laughs>
โอ้ไม่กูก็อยากกินโอ้นั่งคุยกับพี่พี่ทีไม่คุยกับกูเลย
พี่ทีก็เป็นไงก็สบายดีไหมพี่เจพี่ทีอ่ะ
โหหล่อเฉียบเหมือนเดิมคือ
ละ
แม่ กูอยากจะคุยกับนิเวล่าให้แกจริงใส่ทุกวัน
<laughs> คือคือเขาเขา
กูก็ไม่เข้าใจ
ยังแบรนด์เดิมใช่ไหมยังแบรนด์เดิมอยู่
เออ ของจริงคือแกแม่งโอ้โหแบบรอยัลตี้อ่ะจริงซื่อสัตย์สุดๆแล้ว
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วตอนนี้ครอบครัวครอบครัวแกมาอยู่ด้วยไงมีนานะมาอยู่ด้วยโอ้โห
อืม
อืม
สบายเลย
อืมก็ค่อนข้าง happy นะ
happy ดิก็ happy อยู่แล้วแต่นี่คนถามเรื่อง
สนุกครับสนุก
ครับดีแล้ว
ช่วงนี้เราก็สนุกเราคนไทยก็อยู่ด้วยกันก็สนุกดีครับ
คือผมมองว่าถ้าพี่เจแบบทำอะไรมาเงี้ยผมว่าแฟนบอลไทยมันหายเหงาได้มากๆนะคือพี่มาร้อง
ใช่ใช่
จริงเหรอ
เพลงพี่มาแบบมาถ่ายอำเพื่อนร่วมทีมต่างๆเนี่ยคือแฟนบอลแบบเขา
อืม
happy มากก็คือแบบพี่คนเป็นคนสร้างรอยยิ้มอ่ะในเมื่อขณะในวันที่ฟุตบอลมันยังเตะไม่ได้อ่ะ
อ่า มันเออแต่ไม่ได้
เหรอ
มีคนถาม
ใช่
เอาเอาเอาดีต้อง
ว่าแต่เมื่อไหร่ในญี่ปุ่นหึ
ฮะพี่
ต้องพี่เป็นบอลนะต้องเอ้ย
ฮะ
พี่เป็นนักบอลอยู่นะอย่าให้พี่เล่นตลกเลย
ก็นี่แหละอาชีพเสริม
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปแย่งรายการต้องซุยก่อน
เฮ้ยอุ้ยดู ดูโอ้ขอบคุณมากเลย
<laughs>
อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายๆแล้วเดี๋ยวให้พี่เจเข้าไปพักผ่อนเดี๋ยวก็ต้องมี
อืม ใช่
มึง
โปรแกรมฝึกซ้อม
คุยดีๆนะเดี๋ยวโอ้โหประธานเขาดูอยู่เดี๋ยวก็โดนหักเงินเดือน
นี่คุณรู้ได้ไงคุณรู้ได้ไงคุณเจว่ามีประธานดูอยู่คุณรู้ได้ไง
เอ้ยเขาเขาเจอกับผมกับญี่ปุ่นมาหมดแล้ว
ผมรู้โอ้
จริงดิ
โอ้ผมรู้หมดแหละ
เหรอ
โอ้ทำทำตัวดีๆนะต้องเขาให้ทำงานเขาให้ทำงาน
ขู่เราด้วยเอาถามเอาตอบคำถามซะหน่อยเขาบอกว่าเจลีกจะเริ่มเมื่อไหร่ยังไม่รู้ใช่ไหม
ครับ เหมือนตอนที่ประชุมกันล่าสุดนะครับพี่พีก็ได้ผมอาจถ้าเร็วสุดเนี่ยคงเป็นเดือนหกครับ
ครับ อืม เดือนหกเนี่ย
ครับ
อืม พี่เจพี่ไม่ได้เตะบอลนานๆแบบแข่งอย่างเงี้ยมันคิดถึงไหมมันแบบมันแบบอยากกระหายลงมาแข่งไหมตอนเนี้ย
โอ้ต้องเอ้ย
ต้องเลยอย่างเดียวเลย
กระหายหมดเลยต้องเอ้ย
คือยังไง
โอ้โหอยากเล่นจัดเลยคือแบบ คือแบบ feeling แบบ เหมือนเหมือนซ้อมบอลไปวันๆน่ะแล้วก็ไม่ได้แข่งอ่ะ
ใช่ ถูกถูกถูกมัน
อืม
เหมือนดีจะไม่ดีอะนะ
คือ คือผมเข้าใจพี่เจนะเพราะว่าผมมันเป็นคนพากย์บอลคู่เลโซเจอซัปโปโร
อืม อืม
ประเดิมเลยวันนั้นพี่เจครึ่งหลังเล่นโคตรดีลุ้นมาก
อ่า
แล้วคือเขากำลังมามี assist อะไรเนี้ยมันก็อยากจะสานต่อไปนะ
เหรอ เออกูก็ฟิตเอ้ยกูกูกูฟุก
โอ้โหไม่หรอก
กูฟุกกูไม่ฟุกหรอก
ไม่ฟุกหรอกแต่ลูกที่พี่ทำนี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเราเราเราจะมีรายการอะไรนะเอาเทปเก่าไว้มา
อ่า
เขาสมัยเจเล่นนัดแรกเจอกับมุ้ยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรา
อืมอืมอืม
อ๋อครับ
เอาจะมาให้คนได้คิดถึงกันหน่อยอะไรเงี้ยว่าว่า
อ่า
โอ้ผมก็ผมคิดถึง
อืม
ทั้งพี่มุ้ยพี่อุ้มพี่ตองเลยแต่พี่ตองนี่เจอทุกวันเลย
อ่า
อืม
แต่จริงๆอย่าลืมนะมีเด็กอีกคนนึงนะเขา เอ่อ ชื่ออะไรวะลืม
ที่อยู่โตเกียวอ่ะ
ไมเคิล ไมเคิลป่ะ
เออไมเคิลนะไมเคิลไมเคิล
ไม่เข้าไม่เข้าไม่
ผมมัน มันมันมันเหงาสุดแล้วเพราะว่ามันเป็นเด็กอะนะ
อ่า
อืม
และการปรับตัวล่ามเริ่มมีเปล่าไม่รู้น่าสงสาร
อืม
เออ
แต่ต้องสู้นะพี่ก็เหมือนพี่ช่วงแรกอะ
ต้องบอกเขาไว้สู้อ่ะใช่ไหมเจ
ใช่ใช่ก็เขาก็มีโอกาสได้ไป
อืม
มากกว่าคนอื่นนะนะโอกาส
อืม
อืม
ได้มาง่ายๆแหละผมว่า
อืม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 
อืมใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้
มีอะไรจะฝากแฟนบอลไหมก็คิดถึงเจอยู่นี่หลายคนบอกว่าถ้าเปิดช่องแล้วเนี่ยก็เอาอะไรอะไรเอาของมาแจกมั่งอะไรมั่งทำเป็นกิจกรรมมั่งเขาจะได้ตาม
อ่ะ อืมอืม อืมอืม
นี่ไงก็ท่านใดสั่งซื้อเสื้อเมืองทองเนี่ยก็จัดไปดิโปรโมชั่นเนี่ย ก็ลดไปแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบก็ซื้อไปก่อนหนึ่งตัวเนี่ยบริจาคเลยนะ
<laughs> เอาโชว์เลย เอาโชว์เลยเอานี่
อ้าวหนึ่งเอาหนึ่งตัวบริจาคร้อยถือว่าร้อยบาทเลยนะสมทบ
ใช่ใช่
เออเออเออ
ทุนนะ
ไม่ธรรมดานะ
สู้โควิดนะไม่ธรรมดา
อ่า
คุณ
โถ่เอ้ย
คุณเจไม่ธรรมดาผมเชื่อผมเชื่อว่าคุณเจไม่ธรรมดาแน่นอนคุณอยู่
ใช่
ไม่ธรรมดาอ่ะต่อไปก็ฝากช่องเราไปหน่อยอาจจะช่องเราตามโอ้เราไม่ธรรมดาอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าตาม
โน่นคุณ
ตามเยอะเมื่อไหร่เดี๋ยวแจกเลยรองเท้ามิสโน่เลยจริง
อย่าเพิ่งแจกหมดได้ผมไอ้เหลือผมบ้าง
โอ้โหไอ้ต้องมึงมาขนไปเลยหาเต็มไปหมด
นี่พี่ พี่พี่สุดที่ love ผมเลยเนี่ยทุกวันนี้ผมศรัทธาในตัวเขามากคือ
ใช่
เหรอแหม
ไม่มีใครมาแทนที่พี่ได้ผมบอกไว้เลย
รู้เรื่อง แหม มึงอยู่กับกูทุกวันมึงรู้เรื่องกูดีนี่มึงอะ
เออแต่ไม่มีแพร่งพาย
ไม่มีขายไม่มีขาย
ไม่มีเลยไม่มีว่าพี่ทำอะไรมีแต่เรื่องดีๆออกมาจากปากผม
เออมึงก็พูดแต่เรื่องไอเดียของกูงั้นแหละ
เออ เอา
เนี่ยเรื่องเรื่องมีชนะแบบ channel ปลอมนะโหอย่าอย่าทำแบบนี้สิ
เออเออฝากพี่จริง
เราก็ตั้งใจทำทำแบบ ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยโอ้โหตายหมด
ใช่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 
คือแน่นงเปิดมาวันเดียวอะ
ครับ มีคนปลอมแล้ว
มีคนปลอมแล้วแต่มีคนไป
ผู้แสดงดังจริง
report มีอะไรแล้วพี่ไม่ต้องห่วงพลัง
รีบบอกไปแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ต้องห่วงอะมึงห่วงกูก่อนเดี๋ยวเขา
ของแฟน
report นะ
พลังของแฟนบอลเดี๋ยวเขาไปลุมไปลุมวิจารณ์เนี่ยไอ้นี่มันก็จะไม่กล้าทำไป
เออ
เหรอโอ้โหเดี๋ยวไปไปไป
ใช่
report ผิดช่องอะเป็นช่องเป็นช่องจริงกันเรียบร้อยเลย
โอ้เนี่ยมี เนี่ย เจเนี่ยมีคนบอกพอดีว่าเจช่วยด่าคนที่ทำ channel ปลอมมาหน่อย
ก็ ก็จริงๆเราไม่ได้ห้ามว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดมันเป็นสิ่งที่คุณทำเราไม่รู้
อืม อืม
อ่า
ว่าคุณอาจจะชอบเราหรือเปล่าไงแต่สิ่ง
อ่า
อืม
ที่การที่ทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ ผมว่ามันก็เราก็มีช่องของเราแล้วอ่ะ
อืม
อืม
คุณคุณแค่ไปทำที่มันแตกต่างจากผมก็ได้แต่
อืม
อืม
คือถ้าเราชอบผมจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อ่า
อืมอืมอืมอ่ะ
นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวให้พี่เจ
อ่ะเอาไปนอนทิ้ง
อวยพรอวยพรแฟนบอลหน่อย
อวยพรหน่อยทิ้งท้ายคิดถึงคนไทยหน่อยแล้วก็โควิดหน่อย
อืม
ไม่ใช่พระนะให้อวยพรโอ้ตายแล้ว ก็
จริงๆเลยมัน
ก็โอเคจะเอาสาระยังไงนะ
อ่า
อาสาระนิดนึง
อ่าสาระดิ
ครับผมก็ จริงๆสถานการณ์ตอนนี้ของไม่ว่าจะเป็นทางญี่ปุ่นแล้วก็ไทยนะครับแล้วก็
อืม
จริงๆทั่วโลกเนี่ยเป็นสจะจะพูดไอ้ติดขันไหมวะสถานการณ์ที่
อืม อ่า
ที่มันยากลำบากแล้วก็
อืม
ผมเชื่อว่าตอนนี้ ยังมีคนที่แบบลำบากกว่าพวกเราก็คือคุณหมอหรือว่าแพทย์พยาบาลนะครับที่
อืมอืม อืมอืม
เจ้าหน้าที่แบบเขาช่วยกันเสียสละเนี่ยเพราะว่าเขาอ่ะเป็นเป็นคนที่เข้าใกล้กับการ
อืม
เสี่ยงเชื้อมากที่สุด
อืม อืม
คือเราแค่อยู่บ้านแค่ ขอแค่พวกเราเนี่ยมีวินัยกับตัวเองถ้าเรามีวินัยกับตัว
อืม อืม
อืม
เองก่อนเนี่ยมันทำให้เอ่อ เขาเรียกอะไรทำให้คนอื่นแบบ มีวินัยกับตัวเองมาก
อืม
อืมอืม
ขึ้นได้ถ้าเรามีวินัยกับตัวเองก่อนอะไรเงี้ยก็คือไม่ว่าจะล้างมือกินร้อนช้อนกลางคือห่างกันสักพัก
อืม
ช่วงเนี้ย
อืม
แล้วผมว่าเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้ เข้าเข้าใกล้กันวันหน้า
อืม
ครับผมก็อยากให้ทุกคนสู้
ครับ
อืมสุดยอด
ๆผมเป็นกำลังใจให้กับ กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ ประธาน บริษัททุกบริษัท
อืม
อืมอืม
แล้วก็ลูกน้องบริษัทที่ ที่ก็ตอนนี้ก็มีทั้งแบบคนลำบากอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
ก็อยากให้สู้ๆไปพร้อมกันผมเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผมว่าอืมโอ้โหคุณ
อืมโอ้ นี่พิธีเขาเขานี่เขาเขามาบอกใบ้เลยว่าคลิปต่อไปพี่เจจะทำอะไร คลิปย้ายบ้าน
แก้ผ้าเต้นเหรอ
ละ
พิธีบอกมาพิธีบอกมา
เอาขอบคุณมากครับเจครับ
เหรอ
ขอบคุณครับพี่เจ
มีอะไรเพิ่มอ่า
สู้ๆครับพี่ขอบคุณมาก
เอาพอ
ดูแล
ที่มา
พอแล้วเหรอ
ตัวเองด้วยนะ
พูดคุย
อย่าลืมอย่าลืมเชียร์นะครับนะตอนนี้โอ้โหบอลกำลังแข่งกำลังมันเลย
ครับ
ขอบคุณพี่เจมากแล้วก็อย่าลืมนะครับชนา Channel ไปติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตของพี่เจได้
ครับผมก็ อย่าลืมชนะ Channel นะครับกับฟุตบอลไทยวาไรตี้
อ่า
Siamsport ครับผมขอบคุณ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
เสมอมาครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีครับผม
โอ้โห
กดวางเลยต้อง
ครับ
โอ้สุดยอดมาก คือคือจริงๆคือจริงไม่ใช่สุดยอดคือเป็นเดี๋ยวนี้นะ
ทำไม คือสุดยอดคือยังไง อ่า
ความก็เรียกว่าอะไร สังไอ้ก็เรียกว่าเวทีนี้แบบไม่ว่าจะเป็นสื่อเป็นนักบอลเป็นอะไรเนี่ยโอ้เจมันเข้าได้หมดทุกอย่างเลย
อ่า ใช่
คือเรื่องที่สำคัญบางทีบางท่านก็อาจจะดูรายการเราแล้วบอกว่าเฮ้ยพูดมึงพูดกูกับ
ครับ
ต้องซึ่งจริงๆแล้วคู่นี้พี่กับน้อง
อ่า ใช่สนิทกันมาก
แต่ว่าเมื่อย้อนอดีตเนี่ยไม่ไม่ต้องอดีตเลยตั้งสองสองปีหรือสามปี
อ่า ปีสองปีแล้วก็เจอบ่อยเขามาไทยผมก็ไปเตะบอลเข้ามา
อ่าปีสองปี ไม่ไม่ใช่ดิต้องเอาเริ่มต้นที่คุณไปอยู่ที่ญี่ปุ่น
อ๋อ สองพันสิบแปด
อ่าแล้วไปอยู่กับเจไปนอนกินนอนอะไรติดตามเจอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม อืม
บางทีเนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยเจมันพูดไม่เพราะเหรอเรียกไอ้มึงกูอะไรเงี้ยซึ่งบางคนก็อาจจะไม่รู้จริงๆต้องอยู่กับเจเนี่ยอยู่เป็นปีเลยนะเป็นเดือนหลายเดือนเลยนะ
ใช่ อ่า สามสี่เดือน
อ่าสามสี่เดือนแต่ว่าความเป็นพี่เป็นน้องอะไรเนี่ย
อืม อืมอืม
เวลาถ่ายทอดกันอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันพูดกันง่ายๆแต่เวลาพูดกับผมก็จะพูดไปอีกหลักการเลยอีกแบบหนึ่งซึ่งผมอายุก็เยอะอะไรเงี้ยก็เป็นพี่กับน้องไปอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจเฮ้ยเจมันเด็กดื้อหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะเอาเนี่ยเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า
ครับผม ใช่ อีกแบบหนึ่ง เขาน่ารักเขาน่ารัก
คู่นี้เขาทั้งคู่เนี่ยเขาซีกัน
ครับผม
เขามีอะไรก็นอนกินนอนความวาลับต่างๆนี่มีหมดอันนี้ต้องอธิบายซะก่อน
อ่า อ่า
เออ